แฟนหนุ่มร่ำไห้ดูร่างแตงโมนิดาหลังเจ้าหน้าที่พบลอยกลางแม่น้ำเมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 65 มูลนิธิร่วมกตัญญูที่ได้ลงเรือออกสำรวจค้นหาได้พบร่างของแตงโมนิดาอยู่ในสภาพลอยอยู่กลางแม่น้ำห่างจากโป๊ะเรือของท่าเรือพิบูลสงครามไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตรใกล้สะพานพระราม 7 เขตจังหวัดนนทบุรีที่สำคัญยังเป็นจุดที่คุณแม่ของแตงโมได้นำดอกไม้มาโปรยเพื่อขอให้เจอแตงโมจากนั้นไม่นานไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พบความผิดปกติกลางแม่น้ำจึงนั่งเรือไปดูและเจอร่างของดาราสาวสภาพสวมเสื้อสีเดียวกับวันที่ปรากฏถ่ายภาพสุดท้ายก่อนเกิดเหตุโดยเจ้าหน้าที่ได้นำศพขึ้นบนฝั่งเรียบร้อยแล้วและเตรียมส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีในขณะที่เบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการของสาวแตงโมได้มาช่วยตามหาร่างของแฟนสาวตั้งแต่วันที่เกิดเหตุหลังจากทราบข่าวว่าพบร่างแตงโมก็ได้รุดมาดูศพพร้อมกับร่ำไห้ก่อนจะช่วยเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายร่างของแฟนสาวเพื่อนำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ต่อไปด้านพี่ชายของแตงโมเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือและสะอื้นว่าขอบคุณทุกคนดีใจตอนนี้เจอน้องแล้วตอนนั้นสังเกตและเห็นว่าเป็นน้องแตงโมแน่นอนดีใจที่ได้เจอขอบคุณทุกหน่วยงานที่หาน้องจนเจออยากจะบอกกับน้องว่าตอนนี้พี่มารับแล้วกลับบ้านด้วยกันนะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ